สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ มาเขาโคขับปลา มาหาของกินได้ค่ะพี่น้องในสภาวะ ที่บ้านหัวนากำลังตึงเครียด <laughs> ช่วงนี้แยกกันอยู่ ว่าพี่น้องอยู่ไผอยู่มัน
รู้สึกว่าจะ ครบทุกวันเลย
<laughs> รู้สึกว่าสิครบทุกวัน
ครบ
<laughs> ทบทุกวัน ทบขึ้น หากินหายาค่ะพี่น้อง เกียดกระเบิดล่ะ เดี๋ยว แต่ว่ามีอยู่ปูดองหาแนวอื่นตอนแรกว่าสิมาหาเบิ่งดอกกระเจียวได้มาเบิ่งมาซ่อมเบิ่ง ฝนทางป่านี่แห้งบ่ แห้งเติบอยู่แต่ว่ายังบ่ทันออก เดี๋ยวไปหาแนวใหม่คันหนวกหูเสียงจักจั่นเสียง สัตว์ป่ากะต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ปรับลดเสียงอะนะ เพราะว่าเครื่องนี้มันดูดเสียง แห้งเลย ซ้ำแบบ ติดไม้ไกลๆเลย ติดไม้ไกลๆสมมุติว่าไปได้ยินเสียงจักจั่นซ้ำเอาไม้ไปจอจักจั่นเลย เสียงอาจสิแห้งแน่ ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อนค่ะ สิลองขุดแมงเงาน้ำปลาเบิ่งค่ะพี่น้อง สิหมานบ่ ตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนล่ะ ครึมๆแล้ววันนี้ 60% เสียงจักจั่นก็ฮ้องหลาย มันบ่ ปีนี้หกเนาะเขาบ่ได้จูด สิเห็นอันนี้บ่ล่ะสิเห็นหูบ่ล่ะ แล้วหู ปูแมงเงานี่ เว้าถึงหมกแมงเงาหมกสกอเปียนนี่ หมกปิ้งแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้กินได้โดนได้ หมกปิ้งแล้วก็เอาไปแช่แล้วก็เวลาสิกินก็
นั่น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 
น่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่เห็นบ่อุ้ย
ขีบเอาเลยขีบเอาเลย
ตัวใหญ่ๆอุ้ย
อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ออกบ่
ย่านมันแหวกไหมอุ้ยย่านมันไปหู
มึง
อันนี้ย่านมันแหวก ย่านมันไปหูเหลียว ย่านมันถอย
นั่น
นั่นนั่นนั่น
ออกมาเดี๋ยวนี้
โอ้ นี่
เดี๋ยวลงก่อน
เอาไล่ออกก่อนเอาหางออกก่อน
ซับมันนี่ออกก่อน อย่าดิ้น
แล้ว
สุดแล้ว
พออีกแล้วหูนึง พอได้ให้ได้จัก10หมก
น่ะ
ที่อันอยู่
ยัน ยันซับถือโตมันทันดิ บ่แม่นหยังดอก
บางนี้หลายหูอยู่ตัวละเห็น3หู นี่หู หากินกันไป ออกเกียร์เต็นออกคือวังหัน ตกใจชักขะโยงเลย เกียร์ก็อยู่น้ำโขกน้ำปลาคือกันเด้
อยู่เบิด นั่นนั่นนั่น ดูดดินออกมาแล้ว โอ้ย อุ้ย
หลายเนาะเครือยานางต้นยานาง
หลายปวด
ใช้ไว้ปลูกบ่ค่อยเกิดเด้ บ่เกิด ออกลูกแล้ว
ถ้าโตประมาณนี้นี่ตี
เป็น10
หลายครับพี่น้อง นี่ เอาสวัสดี FC สวัสดีแฟนครับทุกท่านครับผมสวัสดียังเป็นทางการ
พูดมันไตเข้าไป อยู่น้ำโอ้ยปวก้
โอ ยปวกนี่ไหม ให้ไก่น้อยไหม
มันกิน
ไก่น้อยกับปลาก็กินดีด้วยนี่
เนาะ โอ้ยมันดูดไวแท้
นี่
ซับมันทั้งอันนี้เลย
สองตัว
ไปให้ตาโดยเปิดพิสดาร
เนาะปล่อยไตลงคอไปเลย
<laughs> เบิ่งอะ นี่น้อยเพื่อกระทอง นี่ ไข่ นี่
ก็สิสับเปลี่ยนบรรยากาศให้พี่น้องในเมืองเรื่อยๆครับ
มื้อน จังสิพาไป
ฮะ
มื้อน จังสิพาไปแหล่ง หาเห็ดบ่แล้วเพิ่น ใจเย็นๆไปได้แท้เขาเจอก็ใจห่อนอยู่นั่นแหละ ห่อนก็พ้น
มาแล้วมาแล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เทียแรกมันบ่ทันได้ออกมาเด้
พี่ตัวพี่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
โอ้ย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 
ตัวพี่ก็สิออก
เอาลงกับครูเลยบ่เป็นหยัง จังไปสับอยู่เฮือนก็ได้
หมอตะโดยแล้วดื้อแล้วสอบเล่น
นะ
บางเทื่อไปป่งไว้บ่ได้เด้ แล้วจับ
เราเล่นเลยนะ มึนเนาะ
<laughs> พอหยอกแล้วสเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่ครับ
พี่
โอ้มันอยู่ในหูนี่บ่ได้ คีบขึ้นมานี่
อยู่เป็นครอบครัว เมื่อวานสิบอกให้ฟัง พี่ดูมัน บอกให้ฟังตรวจ ATK เบิดเฮือน สรุป กุลขีดดากดำสาวเจยบาวบิด ซื้อเนี่ยตรวจ ATK มาตรวจ คันที่ให้ไปใช้มาใช้เดี๋ยวนี้เขาบ่ได้ อันนี้ได้ บ่ได้แอปหมอพร้อมได้เด้นี่ต้องมีคนตรวจ ATK ตะกี้พักกันแล้ว
คิดว่าบ่แน่อีกจักหน่อย
ฉีดวัคซีน
เพราะว่าตอนฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องพกใบรับรองแม่นบ่ล่ะ
เออ
หรือแอปหมอพร้อมมันนี่ต้องพกเครื่องตรวจ ATK
เนาะ
ไปพร้อม
เออ
ไปนำ
โอ้เนาะว่าแต่สิแล้ว
จังสมมุติสิไปสถานที่
ฉีดวัคซีน
จังสมมุติว่าสิไปสถานที่ท่องเที่ยวจังซี่ ก่อนเข้าต้องตรวจ ATK ให้ดูก่อนจังสิเข้าได้ประมาณนี้นะ
เออ ฉีดวัคซีนแล้วบ่แล้วเนาะ
ผมคิดว่าสิเป็นจังซี่เด้พี่น้องอีกต่อไปนี่อีหลี
นั่นล่ะ
แต่ว่าใครแน่อยู่ครับราคาตอนนี้ก็ยังพอไปได้อยู่ เครื่องตรวจ ATK นั่น
ต่อไปก็อาจสิแพง
ต่อไปก็ บ่แน่ดอก
สิ่งที่ต้องซื้อติดครัวเฮือนแมสเจล เครื่องตรวจ ATK
แม่นหลักๆ3อย่างนี่ต้องมีผมคิดว่าเด้
อืม แม่นต้องมีอีหลี
ครับภายในปีนี้ล่ะคิดว่าอ้าวจังไดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยกันสุขุสุคนครับผม
โอ้เป็นกำลังใจให้กันละกัน เบิ่งนี่หูนี่หูแมงเงา
โอ้ แมงเงาแมงเงาแมงเงา
แมงเงาแมงเงา เอาพอแล้วเร็วๆเผาขีบมันสิแล่นหนี
ยังวะยังวะ
โอ้
คือดีแท้
ขุดหยอกหยอกหยอกอันนี้อยู่ตื่นเอาใส่ไปเลยใส่คู่เลย
แต่ว่าผมก็ว่าสิใส่เลยนั่นล่ะ
เดี๋ยวคอยไปนี่ก็ได้ดอก คอยไปซับออกหางมัน อีกคู่หนึ่ง เขาเจ้าเห็นเฮาขุดอันนี้นึกว่าแต่หมู่เฮามาหาเห็ดเขาเจ้าจอดรถถามหาเห็ดติเขาว่า บ่ขุดไม่เงาเป็นตะแกนเอาเถอะ กะแกนหนาอยู่โอ้นั่น แกนไต่อยู่ ไอ้พอแล้วนะ โอ้ยลูกมันโอ้ยบ่แม่นไม่งอดป่า
โอ้ยบ่แม่นดอกว่าจั่งซั้น
อุ้ย <laughs> ปลาหูใหม่หูนี่อยู่แท้แน่นอนอยู่เป็นขั้วแท้ๆเพราะสั่นกับตัวใหญ่โอ้ย หูนี่บักอย่างลึกๆพอแล้ว นั่นว่าแล้วตู้สีใหญ่
ออกมา ออกมา
อุ้ยบ่แม่นไอ้อันนั้นติอีหยังเนาะในหนังฝรั่งอะแหม
สกอร์เปียนคิง
เออ อุ้ยดึงแขน ดึงแกแขนออกมา
ออกมาติล่ะ อุ๊ยคือหยาบมึนคักแท้ตัวเดียว
อุ้ยตัวผู้ตัวผู้
ตัวผู้
ตัวผู้ตัวผู้ นี่มาวางใส่อันนี้ให้เห็นแหน่ วางใส่บ่งพื้นนะ เอาอันนี้แหละ โอ้ย ตัวผู้ เอา สาบหางไหลมันอันนี้แห้งเห็นบ่มันหาแทง
เออแท่งโหลดแท่งเหล็กนั่นแท่งลงไปบักละ บ่ได้ว่าดอก
ต้องเอาอันนี้ออก อะไรออก ว้ายเสียงบักยางเข่าๆจังได๋ซับบ่เข่าเยอะ จึ๊บ
อือฮึ
นี่อีกคู่หนึ่งอยู่นี่ นี่น้ำพุใหม่ นี่
ธรรมชาติซ้ำ
ปาดนี่ หูแปะแหลดแปดเลย
เออไปก็ไปทางน้ำมันละ
หูมันนะ
จะคว่ำคักซะ
อ่านพ่อจ้อยอู้
ผู้ใดบอกมันออกมาไว้
ตู้
ตัวเดียวตัวเดียว
โอ้เดียว
นี่แต่ตัวผู้ ถ้าเป็นเงาเงาดำดำสิตัว
บ่ตัวเมีย กำลังท้อง
นะ
นี่กำลังไข่
ถ้าตัวใหญ่ๆจังซี่3ตัวได้หมกหนึ่ง หมกใหญ่ซ้ำ ตัวเดียว
เบิดจ้ะ ขุดไปเรื่อยๆ เขาว่าสิได้จัก10หมกบ่อาย ใส่ไข่หลายๆเครื่องหลายๆตะไคร้ตำเข้าไปหลายๆใบกะเพรา
บ่รับประกัน โอ้ยอย่าว่าเด้อว่า
ยอดบักขาม
อย่าบอกเด้อว่าสูตรเฮ้ย
บางนึงเท่าที่เห็นน่ะหูบักอย่างงามได้
งามว่ะนี่
พูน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 ไปหูทั้งพูนคันว่ามันสุด ที่แม่มาทำ ยังละเต้นออกบางนึงให้เบิ่ง
หนูซิ่ง
บ่แม่นบ่แม่น
หนู
บ่แม่น
เป็นหยังมันสิบ่แม่น
เฮ้ยหนูย่วง
น่ะ
เออเอาไปใส่ตะโดยตะโดยแล้วย่านย่านหนูย่วง
โอ้ยว่าอย่างนั้นมันฉิว
เนาะ
มาเฮ้ย
ฮะ เฮ้ย สิบอก
เหี้ยง
ผ้าห้อง
เฮ้ยเพิ่นห้องโลดเพิ่นกินข้าวอิ่มไหมเพิ่นเลยเอื้อม นี่ครับหู้นี่พี่น้อง
โอ้
เปเล็บเสียบเลย
ย โอ้ยขับบ่อยู่สิให้เหยียบบาวิด
นี่ โอ้ยวางหันงามกว่านี้อีก
ก็บ่อยู่เนาะ
ลุ้นกันว่าสิอยู่บ่บางหู้ก็อยู่บางหู้ก็บ่อยู่ครับ
เอ้า
ผลปรากฏว่า
ปาด
เป็นจังไดเสือบ่
หูบักอย่างงามๆได เฮ้ย
เสือบ่เป็นตาเงิดคักบ่
ไม่ใช่นี่
ใส่
ก็เห็นขา
อิหยังบ่แม่น
มันหลอกขาบนี่ นี่
ใส่เอาออกมา
โค้งมันได้นี่
อุ๊ย
เอาแล้วโต้ไปใส่
โตหาย
ขาบมัน
โอ้ขาดมันอีหลีมันไปแล้วฟังซั่น
โอ้
ออกหูแล้ว
ถ้าหนูกำลังออกหนูมาใหม่ๆ
น่ะ
หนูกำลังตาหัก
ลูกกำลังตาหัก เขาไปเลี้ยง
โอ้
โอ้ยสิเอาอยู่ติ
ซับเข้ากัน ซ้ำนี่ซับเข้ากันได้เบิดแหละ
แต่ว่าส่ำนี้ดีอย่างหนึ่ง บ่แข็ง
แม่น
อยู่หยะอยู่หยะอยู่ เอา
แต่พากันกินอีหยังดอกคนละ
ท่าน <laughs> ท่านใดไปนำบ่ได้ก็ผ่านเด้อครับเด้อ
บ่ผ่านนะสิเบิ่งซื่อๆนี่แหละเขาว่า <laughs> เป็นกำลังใจให้เพิ่นว่า
<laughs> จักละหา นักขี่ไก่เดียมนำ
<laughs>
เอา ขี้เบา
เผาขุดเผาไปเฮือน
<laughs> ฟ้าห้องบึมๆอยู่
ผ่าห้องบึ้มๆอยู่ทางบ้านเฮาพุ่นเด้ อันนี้มาอำเภอท่าตูม
ครับผมท่าตูม
มาพร้อม สุดแล้วมีแต่
ก็เลาะหามึงไปเรื่อยแหละครับหม่องใดที่เคยไปเคยอยู่เคยหากิน เลาะมึงสังเกตมึงว่าหม่องใดเป็นตาออกก่อนหม่องใดเป็นตาออกซ่าจังซี่นะ หม่องใดฝนฮอดฝนแห้งฝนคอยเฮาก็สิพอคาดการณ์ได้
ซ้อมป่า
ครับประมาณนั้น
ตัวนี้อยู่บ่เลย โอ้ โอ้
ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องบ่พี่น้อง
ได้ยินแต่เสียงขี้กระตือข่อยนี่แหละมันหิวตอนมา
นะ
โอ้
หลอกขาบใหม่พี่น้อง
ลองขาใหม่
ปล่อยเหล็กกันน่ะ
บ่ เอา
อยู่นิ่งแล้วอยู่นิ่งๆหมดละ อ๋อเก็บภาพนิ่งเรียบร้อย เนี่ย มีอีกบ่ตัวเดียวนะ
โอ้มีแต่ขาบมัน อันนี้อ้ายหูหนึ่งสั้นที่ดีเด้นี่แต่ว่าอยู่แท้แน่นอน
อยู่แบบนี้
แต่เสียงก็เลิกบ่เลิกแค่นั้นแหละ อยู่แท้แน่นอน
อยู่เลยอยู่ตื่นๆ บ่เลิกดอกเฮ้ยได้แล้ว
นั่นๆพอแล้ว บัดแน่พ่
เอาเหล็ก มาเอาเหล็กมา
อวานที่ต้องสงสัยนึกว่าแต่หลาก30
หายากอยู่เด้อพี่น้องซุมื้อนี้ลาก 30นี่
โอ้บ่แม่น เอาหลอกขาบใหม่อีกคือกัน
เราขาบนี่ล่ะมันดี
โอ้ยมันบ่เหนือบ่หลาย
เนื้อบ่หลายแต่มันบ่แข็งเด้
นี่สังเกตหูแมงเงาหูแบนๆจะอยู่ เขาเงาใหม่บ่ หัว จักตัว
ตัวเดียว
สิมีแต่ตัวเดียว อู้ตัวผู้ ตัวผู้ตัวแม่ ตัวผู้ ตัวผู้
ตัวนี้ตัวผู้เพราะว่าท้องบ่ตรง เฮ้ย
โอ้ย งอ
สับเลิกหลายมันได้หน่อย สับปลายๆก็ได้ดอก
เอ้า
น่ะ
โอ้ย
ไม่นะ
เสียมหัก
ฮะ
โอ้ยเนาะ
ผมว่าเป็นพ่ออันพง แม่เงาหลายโอ
งานบางหนึ่ง้ นี่เสื่อมมาแล้ว
ย นี่แหละมักงัด
โอ้
โอ้ย
นี่จะเอาหมอยแม่ห้าง
หมอยแม่ห้าง สมุนไพรอีกชนิดหนึ่งครับ
ต้มกิน สำหรับสตรี
เสียมหัก ซื้อไหมซะเฮาดาวไหมถอยป้ายแดงเลยเสียม
มันมีอยู่เสียมนะมีในเฮือนสองอันแต่มันบ่ถือใจซ้ำตัวนี้
แม่นตัวนี้น้ำหนักมันได้
นี่เครือมัน
นี่เครือหมอยแม่ฮ้างพี่น้องเอามึงใบนี่
นี่
นี่ครับ
หอม
นี่
เห็นส่องบาวบอยบาวดินเพิ่นยังบ่ทันหูนะเพิ่นเห็นเขาเห็นมันเป็นปุ่มเป็นโงนอยู่นี่เครือมัน บางท่านก็เขามาใหม่อาจจะยังบ่หู
หมอยแม่ฮ้างภาษาชาวบ้านครับแต่ศัพท์ภาษายาเพิ่นเอิ้น อิหยัง
หนวดฤาษี
แม่นครับหนวดฤาษีนั่นเอง
จ้ะ มามามา เสียงก็หักขาก็ร้อง แต่จะหมดก็เอาดอก ไปเรื่อยๆตามหอกรถ แดดก็ออก ฟ้าก็ห้อง แล้วห้องไว้ทางไหนห้อง อ้อมๆอยู่ห้องโอ้ยห้องไปนั่น
นั่น
ห้องไปทางจอมพระ ห้องไปทางเมืองสุรินทร์ โอ้มีแต่นี่แม่ มีแต่หลอกขาด
กำลังหลอกขาบดิฝนกำลังตกดิ
แม่ นี่นะบาวิดว่าต้นสาบกษัตริย์เคยกิน
แม่น
อีหยังน้ำหวานน้ำดอกมันพุ่นนะบ่เคยกินเด้อ
กินแล้ว
เรียนรู้สิ่งแปลกใหม่ ต่างพื้นที่ต่างถิ่นก็ กินบ่คือกันคือทางนี้กินหญ้าอีหยังหัวไก่โอกที่ยายจะไม่กล้าละว่าแหละ ค่ะ คิดไปเรื่อยๆก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะพี่น้องที่เขามาย่องแล้วก็ที่เขามาตีเตียนที่เขามารับชมเป็นกำลังใจให้นำ ขอบคุณหลายๆค่ะ หากินหาอยาก ตามวิถีอีสานบ้านนาเฮาหาสิ่งที่เคยกิน สิ่งที่กินได้ที่สาวเจ้ยเคยกินมาแต่น้อย ก็หากินจังซี่แหละค่ะพี่น้อง หากใหม่ หากลูกค้า
มา
ออกไปทางนี้ คันสิแย่มดแดงก็พอได้แย่อยู่ ว่าเลาะสวนก็ว่าแย่ดุล่ะ
เนี่ยใส่หูนไปทางไหนหั่น
ทะลุไปหันแหละ กลุ่มมาล่ะ เขาเรียกกระบดเขาเรียกกระแดด
ให้อัตโนมัติเลย
นะ ใส่
นี่เด้
โอ้ถือพอดี
ที่บ่
ไป
ถอนทับแล้วครับ
เฮือนแล้วแหละค่ะพี่น้องพ่อได้หมกอยู่ดอก บอกถึง บ่หลาย
ใส่
แต่ก็ได้หมกอยู่นี่
เดี๋ยวประมาณมึงก่อน
ได้อยู่ประมาณ5 หมก
โอ้4-5 หมกพุ่นล่ะนี่
ใส่ไข่ใส่เครื่องเข้าไป
บ่แม่นหมกน้อยครับพี่น้อง หมกใหญ่ครับ
ไปเราไปก่อนสำหรับคลิปเลาะโขกเลาะป่าสำรวจโขกสำรวจป่าอีกมือหนึ่งเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกๆการเดินทางเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิดกันสุขุสุขคนครับผมร่างกายสุขภาพแข็งแรงกันเอาพอกันไหมคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
มาหอเหือนฝนตกพอดี ส้มตำปูนาดอง ข้าวเที่ยง